สวัสดีครับ Greanballthai ผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาทุกคนไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ รายการ One Championship นี่เรียกว่ามีดราม่ากันโอ้โห บันเทิงเลยครับ เรียกว่าจริงๆแล้วดราม่ากันตั้งแต่ตอนชั่งน้ำหนักด้วยซ้ำที่ว่าทางด้านของรถถังตกตาชั่งนะครับชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไป ซึ่ง วันนี้เขาก็มาชกด้วยแล้วก็เอาชนะไปได้ก่อนที่จะออกมาเรียกว่าเหมือนระบายความในใจนะครับ ว่าเขามีความกดดันมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ หลังจากร้างสนามไปน่าจะประมาณเกือบปีนะครับ เรียกว่าแฟนๆก็ผมว่าเรื่องนี้แฟนๆก็น่า จะมีความเห็นใจแล้วก็เข้าใจทางด้านของรถถังนะครับ แต่ว่าที่เป็นดราม่าจริงๆอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการแข่งขันในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือว่า คู่เอกนะครับระหว่างตะวันฉายแล้วก็โจ ณัฐวุฒิเรียกว่าเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ แฟนๆมองว่าเป็นการตัดสินที่ค้านสายตาเยอะมากนะครับ แล้วก็ ทางด้านของ แฟนๆก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ซึ่งทาง ONE Championship เนี่ยได้เอาคลิปภาพช่วงระหว่างที่กำลังจะชูมือหาผู้ชนะนะครับ มา ให้ดูกันแล้วก็พาดหัวไว้ว่าแชมป์มวยไทยโลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ ONE ยังคงเป็นของตะวันฉาย หลังเสียงส่วนใหญ่ตัดสินให้เขาเหนือกว่าโจ ณัฐวุฒิเรียกว่าแฟนๆคือไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็นอกจากมีวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว ในคอมเมนต์นี้ก็มีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตเขามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกครับก็บอกว่าอย่าเกลียดตะวันฉายเลยเพื่อนเรามารอการแข่งขันไตรภาคกันดีกว่า โจเป็นนักสู้ที่ฉลาด ตะวันฉายก็เช่นกัน แมตช์นี้เนี่ยมันสูสีจริงๆ ตะวันฉายเขาแค่ไม่ยอมให้โจเอาชนะเขา แล้วก็โปรดให้ความเคารพยอดนักสู้ทั้งสองคนด้วย และพวกเขาจะแสดงให้เห็นว่าใครที่คู่ควรกับการเป็นเจ้าแห่งเฟเธอร์เวทในศึกไตรภาคนี้ รักคนไทยนะจากฟิลิปปินส์นะครับ อีกคนก็เลยมาเหมือนแบบมาค้านะครับ บอกว่าอย่าไปสู้ใน ONE เลย มันไม่ได้ดีที่สุดในโลกหรอกนะครับ อีกคนก็บอกว่า โอ้ยไตรภาคอะไรอีก โจจะ retire อยู่แล้วอ่ะ35 แล้วนะอารมณ์ประมาณว่าแบบ ไตรภาคจริงๆมันก็ดีฮะ มันก็ดีเพียงแต่ว่า โจจะ retire แล้วโจเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้คือแบบ แหม มันอาจจะไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้ครับ คนต่อมาครับบอกว่า จริงอยู่ตะวันฉายเป็นหนึ่งในยอดนักสู้ยุคนี้แต่ฉันคิดว่าผลลัพธ์มันออกจะน่าสงสัยไปสักหน่อยนะแม้แต่ตะวันฉายเองก็ยังแปลกใจที่เขาชนะฉันรู้สึกเศร้าและผิดหวังเล็กๆกับไฟนี้คือไม่ได้เกลียดตะวันฉายเลยนะฝีมือเขาสุดยอดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฉันว่าโจสมควรได้อะไรมากกว่านี้อย่างเช่นแบบเสียงส่วนใหญ่อะไรแบบนั้น แล้วอีกคนก็เราบอกว่าคุณพูดถูกความเห็นผมถ้ามันดู 50-50 แล้วก็พวกเขาอันนี้น่าจะหมายถึงกรรมการนะครับถ้าความเห็นของผมถ้ามันดู50แล้วก็ 50-50 แล้วก็พวกเขาจะให้เครดิตแชมป์มากกว่าแต่ก็ดีมากทั้งคู่นะครับอีกคนก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าเขาเป็นลูกผู้ชายพอที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้ต้องการเข็มขัดแล้วเขาก็กล่าวขอโทษแฟนๆที่ทำได้ไม่ดีพออันนี้น่าจะหมายถึงตะวันฉายเองนะครับที่เขาก็เหมือนกับ ช่วงให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเขาก็เหมือนกับยอมรับครับว่าเขาอาจจะไม่ดีพออย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนแบบแฟนๆอาจจะมองว่าเอ้ยเขายอมรับว่าจริงๆแล้วเขาแพ้นะอะไรอย่างนั้นนะครับ คนต่อมาครับคนนี้ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า10ตาของกรรมการปะทะกับ10ล้านดวงตาของผู้ชมโอ้โหบวกหนึ่งกันเพียบเลยครับคืออารมณ์ประมาณว่าแบบ ค้านสายตาผู้ชมทั่วโลกอะไรประมาณนี้ฮะก็คือแบบทำไมกรรมการตัดสินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะสื่อหมายถึงอย่างนั้นนะฮะ คนต่อมาครับเขาบอกว่าฉันดูการต่อสู้นี้นะถึงแม้ว่าโจจะชกได้พอๆกับตะวันฉายแต่เขาก็ไม่ได้กดดันอยากจะเอาชนะเหมือนกับที่ผู้ท้าชิงควรทำซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการที่ผู้ท้าชิงจะคว้าแชมป์มาครองได้เนี่ยจะต้องแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่เลยสำหรับฉันดูแล้วว่าเขาสู้กับตะวันฉายแบบดุดันสัก 75% เห็นจะได้นะครับอีกคนก็เลยมาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นในแนวทางการตัดสินนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบ คนที่ผู้ท้าชิงเนี่ยถ้าอยากได้แชมป์ต้องแสดงความดุดันอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีในตำราการตัดสินนะอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับกับเรื่องนี้นะครับ คนต่อมาครับบอกว่า เป็นการตัดสินที่แย่ไม่แปลกใจเลยโจจะเป็นแชมป์ของมหาชน อันนี้เรียกว่าโจเนี่ยน่าจะกลายเป็นแชมป์ของมหาชนอย่างที่คอมเมนต์นี้เขาว่าจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ให้กำลังใจโจแล้วก็เป็นกำลังใจให้อยากให้ เขาได้แชมป์แล้วก็กลับมาเอาชนะได้อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้ามีภาค3นี่ผมว่าแฟนๆนี่เชียร์โจกันเยอะขึ้นแน่นอนเลยครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่า ตะวันฉายคุณต้องมอบเข็มขัดนี้ให้กับโจไม่อย่างนั้นคุณจะสูญเสียความเคารพจากแฟนคลับของคุณนะครับอีกคนก็เลยมาบอกว่ามันคือความผิดพลาดของผู้ตัดสินขนาดตะวันฉายยังรู้เลยว่าแพ้จากที่เขาให้สัมภาษณ์นะ ก็เหมือนกับประมาณว่า ตะวันฉายจริงๆเขาก็รู้ตัวเองแหละนะครับเลยแสดงออกแบบนั้นเพียงแต่ว่า น่าจะมองว่าการที่แบบเอาเข็มขัดให้มันอาจจะดูไม่เหมาะสมไม่อะไรมากขนาดนั้นเขาก็เลยแบบ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เข้าใจอย่างนั้นนะครับเข้าใจอย่างนั้น ต่อมาครับคนนี้บอกว่าชนะได้ยังไงเนี่ยแม้แต่ตะวันฉายยังรู้ตัวเลยว่าเขาไม่ชนะเขาพูดไม่ออกแถมยังขอโทษที่ทำให้ผิดหวังในตอนท้าย ฉันรู้สึกแย่แทนนักสู้ทั้งสองคนที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ต้องมารับมือกับการตัดสินที่เลวร้ายแบบนี้นะครับอีกคนก็เลยมาบอกว่าในที่สุดก็เจอความเห็นที่เข้าใจสถานการณ์แล้วไม่ได้ว่าไปถึงนักชก ฉันเห็นด้วยทุกประการเลยเพื่อนนะครับก็เรียกว่าเอากันจริงๆก็ นักกีฬาก็สู้กันเต็มที่ทั้งสองคนนะครับก็คือสู้กันอย่างขาวสะอาดนะครับ เพียงแต่ว่าผลการตัดสินออกมาเนี่ย เป็นทางด้านของกรรมการเป็นผู้ตัดสินซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผู้ตัดสินจะมองยังไงแล้วมองเห็นเป็นแบบไหนซึ่งพอผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับเพียงแต่ว่า ในมุมของแฟนๆ หรือจริงๆแล้วมันก็อาจจะค้านสายตาไปสักหน่อยแต่ว่าผลการตัดสินออกมาแล้วนะครับซึ่งจากที่ฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณชาตรีนะครับหลังการแข่งขันเนี่ยก็มีการสอบถามว่าจะมีการ rematch ไหมนะครับเขาก็บอกว่าน่าจะมีการ rematch แหละ เป็นที่อเมริกานะครับแมตช์ที่3น่าจะภายในปีนี้แน่ๆแล้วก็ เรื่องของ ส่วนตัวสำหรับ ไฟท์นี้นะครับเขามองว่าโจเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชนะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นกรรมการเขา ก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้แต่ในสายตาเขามองว่าโจน่าจะเป็นผู้ชนะซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละครับที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคาใจมันน่าจะต้องรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่ง ให้รู้ดำรู้แดงกันไปนะครับ ผลต่อมาครับเนี่ยครับคนนี้ก็บอกว่าโจคือผู้ชนะนี่ก็ชัดเจนครับว่าแฟนๆให้ความเขาเรียกว่าให้ความเชื่อใจแล้วก็ให้เป็นกลายเป็นแฟนๆโจมากขึ้นจริงๆนะครับ คนต่อไปครับคนนี้บอกว่าหน้าตาดีก็ชนะเหรอเรื่องธุรกิจบ้าง <laughs> อันนี้เรื่องธุรกิจอันนี้เขาเหมือนใช้คำประมาณว่า business field ก็คือแบบสนามธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วความหมายเขาคืออะไรกันแน่นะครับใครมีความเห็นยังไงก็ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าณัฐวุฒิผู้น่าสงสารฉันคิดว่าณัฐวุฒิสมควรได้รับชัยชนะ ยังไงก็ตามยินดีกับตะวันฉายด้วยนะครับอีกคนก็เลยมาบอกว่าฉันสงสารณัฐวุฒิเหมือนกันนะปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกว่าไม่โอเคเลยที่แพ้ด้วยศักดิ์ศรีเขาจะกลับมาสู้ได้อีกครั้งการตัดสินแบบนี้มันไม่ดีกับทั้งคู่จริงๆการใช่ครับการตัดสินที่รู้สึกว่า ค้านสายตาอันนี้ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่ว่าคือในมุมกรรมการมองมุมนึงแต่มุมของแฟนกีฬาส่วนใหญ่มองอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่า ค้านสายตาแล้วก็ เกิดการไม่ยอมรับ กันได้อะไรเงี้ยมัน ก็สมควรครับถ้าเกิดจะมีการรีแมตช์อีกสักครั้งแล้วก็ด้วยความกติกาหรือว่าการแข่งขันหรือการตัดสินที่แฟนๆหรือทุกฝ่ายมองว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมจริงๆอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นการตัดสินได้นะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าโจคือยอดนักสู้โจคือผู้ชนะโจคือ champ of the world โอ้โห อีกคนก็มาครับแฟร์ 100% จริงไหมเนี่ย ต่อมาครับคนนี้บอกว่าว่าแต่ตะวันฉายชนะแมตช์นี้ได้ไงเนี่ยเหลือจะเชื่อ <laughs> ขออนุญาตยืมคำมาหน่อยนะฮะ <laughs> ต่อมาครับคนนี้ผมชอบมากเลยครับก็บอกว่า One Championship ชักจะเหมือน WWE แล้วนะแชมป์เหมือนมีการวางไว้ทั้งหมดคือสคริปต์ <laughs> นี่อีกคนก็บอกถูกต้องเห็นด้วยจริงด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบคืออารมณ์แซวๆครับว่าโอ้โหมีการวางสคริปต์แบบมีการเหมือนเป็นการเล่นละครเหมือนมวยปล้ำWorld Wrestling Entertainment ก็คือแบบ เพื่อความสนุกสนานนะไม่ได้แบบว่าจริงจังกับการต่อสู้อะไรประมาณนี้ครับเหมือนแซวๆครับเหมือนแซวๆน่ารักดีครับน่ารักดี คนต่อมาครับคนนี้มาแนวจริงจังเลยครับน่าสนใจเลยครับเขาบอกว่าวันเริ่มได้รับความนิยมน้อยลงหลังจากค่ายเพชรยินดีออกไปหลังเกิดความไม่เป็นธรรมกับเพชรมรกตมาตอนนี้เป็นโจณัฐวุฒิโจคุณชนะใจทุกคน ก็เหมือนแบบไล่เรียงไทม์ไลน์เห็นก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเกิดการตัดสินที่แบบค้านสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับมาคราวนี้ก็เหมือนแบบค้านสายตาอีกแล้วเรียกว่าค้านสายตาผู้ชมเนาะ แล้วก็เหมือนการชื่นชมครับว่าโจคุณคือแบบยังไงแพ้ในเกมแต่ก็ชนะใจผู้ชมทุกคนประมาณนี้ครับ ต่อไปครับคนนี้บอกว่าฉันไม่เข้าใจว่ากรรมการให้คะแนนกันยังไงนี่ เหมือนกับที่คนบอกครับว่าตะวันฉายชนะได้ยังไงมันไม่จริงเลยทุกคนรู้ว่าใครสมควรชนะวันโกหกพวกเรานี่ ก็ เรียกว่าอย่างที่บอกครับพอการตัดสินที่มันค้านสายตาผู้ชมเนี่ยมันก็เกิดความเคลือบแคลงใจ ในการตัดสินแมตช์อื่นๆหรือไฟท์อื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงไฟท์ที่เกิดขึ้นในอดีตด้วยเช่นกันนะครับก็ยังไงก็ น่าสนใจครับว่า จะมีการเขาเรียกมีการแก้ไขมีการปรับปรุงอะไรตรงนี้ยังไงนะครับมาที่คนสุดท้ายครับคนนี้ผมชอบเลยครับเขาบอกว่า เมเวเทอร์ อันนี้น่าจะหมายถึงฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับเมเวเทอร์คงจะมีความสุขถ้าเขาชนะในสถานการณ์แบบนี้นะครับอีกคนบอกจริงเลยล่ะก็คือเหมือนแซวๆครับแซวๆทางด้านของฟลอยด์ที่แบบว่าการตัดสินอย่างนี้น่าจะแบบชอบใจเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับส่วนจะชอบแบบไหนยังไงใครรู้ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของผลการแข่งขัน ระหว่างตะวันฉายแล้วก็โจณัฐวุฒินะครับก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเรื่องของ คอมเมนต์ที่ไม่ถูกใจไม่พอใจกับการตัดสินหรือผลการต่อสู้แต่ว่าโดยส่วนตัวเท่าที่เห็นคือไม่ได้มีใครว่าไปถึงตัวนักมวยเลยนะครับจะมีการส่วนใหญ่จะมีการแค่พูดถึงว่าเนี่ยทำไมถึงตัดสินออกไปในรูปแบบนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าชื่นชมครับสำหรับแฟนมวยที่เข้าใจแล้วก็ พูดในประเด็นที่มันถูกต้องในประเด็นที่มันน่าสนใจแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งใครที่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของผลการแข่งขันนัดนี้ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับ ในคอมเมนต์ในเรื่องอื่นๆต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยว Greanballthai จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย Greanballthai ผ่าคอมเมนต์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ